ดีค่ะมื้อนี้มาพบกับช่องหมิวนะคะ หลังจากที่ เฮาห่างหายไปโดนนะคะพ่อพ่อแม่หนูกลับมาแล้วนะคะ ช่องกลับมาแล้ว แล้วก็ มาหาพร้อมด้วยแล้วนะคะเพิ่นก็เลยแจกสวัสดีค่ะ พี่ฮักแพง ตอนนี้เรามาถึงโดมแล้วนะคะ พี่ๆมื้อนี้มีนัดซ้อมนะคะ พี่ฮักแพงสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับคุณครูบรรยากาศโรงเรียนมาแล้ว วันนี้มาแล้วข้าวหรือเปล่าได้ข่าวว่าอะไรนะ เออ มีตาหรือเปล่า สวัสดีครับ
บรรยากาศนะคะ แม่นค่ะ ช่องกลับมาแล้วค่ะ ให้ไปหาพร้อมหน่วยพร้อมหน่วยก็เลยเฮ็ดช่องให้แล้วนะคะ ช่องกลับมาแล้วบัดนี้สิได้มาลงคลิปแล้วก็มาไลฟ์สดแล้วนะคะ <laughs> เว้าหยอกกันนะคะ เดี๋ยว สิพาย่างไปหาพ่อนะคะ เดินไปหาพ่อตอนนี้พ่อ สิเปิดช่องนะคะพ่อแม่เอาเครื่องพ่อเปิดช่อง พ่อแม่น้องหมิว Official นะคะ ฝากพ่อแม่ติดตามนำเด้อค่ะสวัสดีค่ะพ่อ ฝากพ่อแม่ติดตามนำเด้อค่ะพ่อกับแม่สิเฮ็ดช่องขึ้นมาถ้าเทื่อหนูบ่ได้ลงคลิปพ่อก็สิเป็นคนลงนะคะ ได้ไป
ยังว่าโดนเติบอยู่ดอก
ฝากติดตามด้วยนะคะ ตอนนี้ครูมาแล้ว พึ่งหนึ่งนาทีเข้าเบิดแนวสิเว้าแล้ว
โอ้มันแต่ เริ่มเลย
เดี๋ยวรออาจารย์อำนวยนะคะ มาเฮ็ดช่องให้พ่อกับแม่ เดี๋ยวสิพาย่างไป ย่างไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่า บ่มีหยังเลย อยู่พุ่นหาเทียเพิ่นเปิดเพลงนะคะ เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ บอกแล้ว
เดี๋ยว
พ่อก็ฝากเองที่ละนี้บอกด้วย
เดี๋ยวให้ได้ช่องมาก่อนจังสิฝาก
โอเค นี่ค่ะ หลังจากที่บ่ได้มาโดนเลยนะคะ พ่อเปิดวงก็คือ ไม่ได้มาไม่ได้แวะมาที่นี่เลยนะคะ แบบว่าคิดฮอดแฮงนะคะบรรยากาศเก่าๆที่แบบว่ามาซ้อมมาหยังเนาะตอนแรกเพิ่นก็สินัดซ้อมทุกมื้อนะคะ บ่ได้มาโดนแล้วพระพิฆเนศนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวงเฮานะคะหนูมาไหว้แล้วรอบหนึ่งนะคะ นี่ ย่างอ้อมเบิ่ง ตอนนี้พี่ๆก็เริ่มมากันครบแล้วนะคะ มื้อนี้น่าจะเป็นซ้อมเต้นนะคะซ้อมสองมื้อนะคะ ก่อนไปงานอยู่ระยอง อยุธยาแล้วก็สระบุรีนะคะพ่อแม่ คิดฮอดตะกี้ <laughs> ห้องแรกที่ย่างเข้าไปนะคะ เพื่อเป็นของมันผู้สาว ช่องกลับมาแล้วดีใจว่าสันงมเฮ็ดบักดนนะคะ กับอาจารย์หน่วยเพราะว่า เอ้าแม่ไปใส่อ๋อยืนอยู่ร้านนั้น นี่ค่ะอาจารย์นักดนตรี เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังกินกันอยู่นะคะ วีแดนเซอร์ก็ มาหลายแล้วนะคะ
มาเยอะหรือยัง
ใกล้ครบแล้วค่ะ
จ้า
แม่ยืนเว้ากับแม่ร้านขายลูกชิ้นอยู่ แล้วก็เจอกันนะคะพ่อแม่วันที่ 21 22 23นะคะ3มื้อต่อกัน มื้อแรกอยู่ระยอง มื้อที่สองอยู่ อยุธยานะคะ มื้อที่สามอยู่สระบุรีนะคะพ่อแม่ผู้ใด อยู่ไกลหรือว่าอยู่ไกลกะ มาให้กำลังใจได้นะคะ มาให้กำลังใจได้เลยหนูสิดีใจแรง ฝากพ่อแม่ติดตามช่องด้วยนะคะ ช่องเพิ่งกลับมาค่ะแบบว่าหายไปโดนแห้งบ่ได้ไลฟ์สดเลยไลฟ์อยู่แต่ว่าไลฟ์ในเฟซนะคะ ไลฟ์ก็ไลฟ์ในเฟซคนกะ มันก็เลยเบิ่งบ่ค่อยหลายส่ำอยู่ใน YouTube นะคะพ่อแม่เดี๋ยวหนูสิถ้าหนูว่างหนูก็สิขึ้นไลฟ์นะคะ ขึ้นไลฟ์ในนี่แหละ นั่งท่าซ้อมนะคะ นั่งท่าเพิ่นเอิ้น ตรงนั้นคือหน้าที่ แต่ตรงนี้สิคือหัวใจ
สั่งไปยัง
คันเมื่อยยัง อิ่มแล้วเนาะกินอันซื้อของอยู่ตลาดมาละ
พอกินนั้นมันแล้ว
คันเมื่อยบ่ย้าน ย้านแต่บ่มีงานทำชีวิตของสาวหมอลำเที่ยวไปกล่อมแฟนทั่วถิ่น ทีวีแดนเซอร์เริ่มมาแล้วนะคะ ความจนมันบีบ หากินเลี้ยงชีพชาวศิลปิน นี่ค่ะ มื้อนี้หน้าสดมาเลยนะคะ เพิ่งกลับมาจาก ศรีสะเกษนะคะ งานเมื่อคืนหนูบ่ได้อยู่ต่อเพราะว่า ฝนตกนะคะ ฝนตกหนักมากนะคะ ก็เลยได้กลับก่อนนะคะท่านได้ขึ้นมันก็สิดึกแรงหนูก็เลยบ่ได้อยู่หนูก็เลยได้กลับ แล้วก็แบบว่า เมื่อวานแบบว่าฝนมันตกหนักแรงนะคะ ก็เลยได้กลับ แล้วก็มื้อนี้ตอนเช้า ประมาณ10 โมงนะคะ หนูก็เดินทางมานี่ จากศรีสะเกษมาสารคามนะคะ เดินทาง หาเกือบ6 ชั่วโมง แม่นค่ะ บรรยากาศนะคะ คิดพ้อแต่กี้มีเวทีหม้องนี้ซ้อมตอนแลง วันนี้พอเปิดวงหนูก็เลยบ่ได้แวะมาเล่นนี่จักเทื่อนะคะบ่ทันได้มีโอกาสมาแถวๆนี้เลย นี่เพิ่นก็เลยนัดซ้อม18 19นะคะ แล้วก็จะเป็นไปงาน3วันต่อกัน
21
อยู่ทางกรุงเทพ
22 ระยอง
ผู้ใดอะ
ระยอง ระยองแล้วก็สระบุรีแล้วก็
รู้แล้ว
อยุธยา
กองเอียง
บ่ได้มาโดนแล้วตั่วโดมเราก็ได้
อืมตั้งแต่เปิดวงอะ มีช่วงหนึ่งที่มาเอาของซื่อๆแล้วก็บ่ได้มาอีก
อืม
ยุงกัด
อืม
จักสิย่างไปไสตอนนี้บ่มีหม้องให้ย่างไป
ทางพู้นเด้เห็นเพิ่นมาหลายไป
พ่ออำนวยมาแล้ว ย่างไปเบิ่งแม่ก่อน
บ่มีหยัง
สิพาย่างไปหาแม่นะคะ เฮ้ยแต่ว่าหนูย้านเพิ่นเปิดเพลงว่ะ เฮ้ยบ่เพิ่นเอิ้นรวมแล้วบ่ พ่อพ่อแม่คะเดี๋ยวหนูขออนุญาต ไปร่วมก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณนุกเกอร์เพิ่น เอิ้นรวมแล้วนะคะบัดนี้สิ มีการซ้อมนะคะ ก่อนออกงานทางไกลก็เลยต้องมีการนัดซ้อมแบบว่า ซ้อมคักซ้อมแหน่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ